เราเรียกลุงทำไมครับเรียอะไรครเบบี้ดอไม่ได้แม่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 บอกว่าเจอคนแก่ต้องหวัดดีแล้วผมแก่ตังไหนครับอ้าวแล้วดุงดงดื้อใดเดียเราผมแก่ตัวไหนครับผมแก่ตัวไหนพ่อเทากับผมแก่ตัวไหนครับผมไม่ได้แก่อะไรเลยหนูมีงอกอยู่สามนุ่ยหงอสามเส้นตรงไหนครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่มีครับไม่งอกนะอันนี้ปกตินะปกติหมดนะงอปกติครับอ๋อหล่อนุ่มแฟนเหรอหนูไม่ใช่ไม,ออไมใ ja> ่ให้ถามว่าอะไรครับถามว่าอะไรครับเออไอเนี่ยรานข้าวอยู่นี่ฮะอยู่นี่เดินตรงครับเดินตรงเดนไปแล้วเดินไปแล้เดินไปแล้เดินไปแล้น้องเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับตรงเนี้ยครับครับครับ นัดอะไรครับยไม่นทำอะไรเลยครับผมสวัสดีครับตัวละจะเอดีอะดอน,นะครับแล้วก็แฮปปี้อเเดีเาเด็เด็ดเดดเ็ดเดีดเดเด็ดเดเด็ดัด็ดเค็ดเด็ดเด็เด็ดเดม่เหเร็ดเด็มเด็ ไอซ้อใส่อ๋อว่าผู้เล่นใหม่เหรอครับใช่ฮะห,หนูกินน้ำก่อนโอ้โหเดี๋ยวเจอกันนะครับอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมมาหาใหม่ซ้อพวงมาลัยไหนเนี่ยอ่าสาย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 คือพวงมาลัยขวาใช่ไหมซอ้อยังใช้รถอยู่ใช่ปะอ๋อถ้าใครคุยกับกูหรอกคุยพให้พาวเลยใช่ไหมโอเคผมจะได้นั่งรถสี่โอเคครับพี่อยู่ไหนเนะี่ยอยู่กับมึงนี่แหละโอเคโอเค ไม่ไม่ใช่คุยโทรศัพท์ออ๋ว่าไงว่าไงฮะคุยใครคุยกับพี่เนี่ยออ๋ว่าไงล่ะเขามาหาที่ไงล่ะอะไรหรอใช่ทำอะไรอยู่นี่ทำอะไรอยู่สอนนี่ไปเจอเขาบอกให้ไปส่งอะไรแล้วเป็นผู้เล่นใหม่มาจากคนมาจากเมืองส้มเยอะเพราะเมืองส้มปิดเหรอมาเดินเล่นเยอะอ๋อเหรอไม่รู้ไงมาเดินเล่นเมืองส้มส้มไหนวะส้มส้มเหรอส้มจีดอ๋อส้มจีดโอเคไปไหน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 เออไปไปรับ เออผูเล่นใหม่เขาชื่ออะไรเขาชื่อชื่ออ C M ชื่อคนที่อะไรชื่อเซนติเมตรก็ไม่รู้ C M ใช่ตอนแรกตอนแรกตอนแรกผมว่าไปเรียกเขาป้าไปเรียกเขาอะไรพอพอเปิดบัตรตอนแรกกูเองกูเองเดี๋ยวกูกูเองกูเองกูเองเขาเปิดบัตรแล้วเหรอเดียวเดียวเอ๋อาเชียเชีรีบไปหน่อยฮัลโหลครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลครับคุณซิม เนี่ยผมพาผมพาพี ite, ่ชายมาครับเนี vos, ่ยพี่ผมพี่ผมเอ่อคุณเปิดวง normal ได้ไหมครับมันไม่ค่อยได้ยินอโอเคครับตะโกนไปเลยมานี่ไม่นี่เน่ยมานี่มาเดิมมาตรงนี้นะครับโอเคครับเนี่ยเนี่ยครับรู้รู้จักพี่ผมไหมครับใช่ครัผมผมผมแล้วครับผมผมชื่อเปาครับชื่อเปาพี่เปาพี่เปาพอดีเป็นเป็นเป็นพี่ของเอ่อลิลอใช่ครับใช่ใช่ ไม่ไม่รู้จักเลยค่ะอ๋อรู้จักด้เหรอคะหรือว่าชีมรู้จักเรารู้จักกันใช่ไหมคะไม่น่าจะรู้จักนะครับเพราะว่าเออเขาอยู่เมืองโซ่ไม่เคยแบบว่าเคยแบบเดินสวนทางกันตั้งเลยเนาะเขาเมืองโซ่เนาะใช่ใช่ใช่ทำไมพี่ชายคุณรีสอร์ทเสียงแบบนี้คะเออเป็นเป็นแบบนี้กันทั้งตระกูลอยี่วครับเสียงจะเสียงมันจะดูเหมือนเก๊กๆ๊กหน่อยแต่จริงไม่ใช่นะครับคือเสียงปกติเลยปกติเลยครับ ไม่เสียงเออเสียงที่ที่เปล่าเนี่ยปกติแต่ว่าเสียงเนี่ยพี่คนเนี้ยพี่รีซอเนี่ยไม่ปกติใช่ค่ะไม่ปกติไงครับตอนแรกเขาไม่ตอนแรกเขาตะโกนใส่ซีเอ็มมาค่ะตอนเจอครั้งแรกเลยอ่ะโอ้ตะโกนยังไงใครเขาจะไม่ตั้งใจเหรอครับบ้าแล้วเดี๋ยวพี่เสียงอ่อนอ่อนอ่อนโยนสุดแล้วครับพี่เองครับใช่ครับเสียงแบบอบอุ่นเหมือนพ่อต่ไมโครเวฟพ่อต่อปริหน้าตาไม่อ่อนไหวครับพอใจอ่อนโยนครับ อ๋อเย็ดแล้วเออแต่คุณคุณพี่ผมพี่ผมเขาไม่เชื่อครับว่าคุณว่าคุณชื่อเซนติเมตรอะไรของซีเอ็มคุณชื่อรนะคุณชื่ออะไรนะคุณชื่อซีเมหรอซีเมครับเออคุณคุณช่วยแสดงบัตรประชาชนให้พี่ดูได้ไหมครับขอดูหน้าตาลาดเหล่าดเลยครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงเลยไม่ได้ไม่ได้ดูหน้าตาเนี่ยไม่ได้ดูดูชื่อครับถูกไหมค เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเออไม่เพื่อนฮัลโหลไม่เพื่เป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้างมื่ก่อนเลยมึงเลยมึงเลยเอาเป็นไรอืมเอาเป็นไรไปกูไม่ได้เป็นอะไรกูปกติเอ๋อบอกขอเองบอกรู้เองไงนดิฮัลโหลอย่านิ่งดิไอ้มึงขุยเลย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับกูเซอสวัสดีครับครับครับเนี่แหละครับพี่ซอพี่ซอชอบครับชื่อซอเพื่อนพี่เองพี่มาเป็นเพื่อนซอเฉยครับอดี๋ยวเดี๋เดี๋ยวเดี๋ยวก็เขียแล้วครับไม่ได้คุยกันอย่างนี้นะครับที่ก่อนอันเนี้อันนัเพื่อนโทษทีไม่ใช่ครับคือก่อนอันเนี้ยครับก่อนอันเนี้ยผมผมเรลาพี่ผมมาแลวพี่ผมบอกว่าเออผมพาเพื่อนใหม่มาชื่อซอเอ็มพี่ผมก็เลยบอกว่าคนนี้คนนี้ดีกูเองคนนี้ดีกูเองแล้วปกตินี่เออเล่นเล่นอยู่ที่ไหนนะครับ ปลาส้มค่ะอยู่อยู่กือแก๊งอะไรครับไม่อยู่แก๊งค่ะเป็นประชาชนเหรอครับใช่ค่ะนี่เป็นอลูกลูกเต้าเหล่าใครล่ะครับเนี่ยไม่ใช่สีเออเล็กใช่ไหมกูตกใจอ๋อมิกโกน้องมิกโกมิกโกะเหระไม่รู้เหมือนกันอ๋อแล้วแล้วมอ๋อทำไมอ๋อก็เอออ๋อไปก่อนเนาะอ๋ออีกแล้วเหรออ๋อบ่อยแล้วพ่อพ่อไม่มีค่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะครับพี่ไม่เล่นเกรงใจทำไมคะพี่อยากได้หนูเป็นลูกเหรอโอเคโอเคไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอเคโอเคโอเคเราไม่ต้องโอเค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 ไม่เล่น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 แฟนไหนคะแฟนนะครับแฟนนะครับแฟนเขามีปัญหากันอยู่จะไปพูดถึงทํไมล่ะเมืองนี้หรอหรือเมืองเมืองส้มเราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวเขาแค่ถามไม่เฉยถ้าใช่ก็จบไปก่อนแต่พี่ไม่เล่นอ๋อแฟนแฟนแฟนนะครับแฟนคุณครับไม่ว่าจะเมืองไหนครับไปไหนครับ อ๋อน่าจะยังไม่มาค่ะไม่น่าจะมาอ๋ออ๋อเขาคุณมีแฟนเหรอครับยังมีปัวอยู่ไรสัตว์เอ้ยเอ้ยเฮียคุณเป็นคุณเปแฟนเหรอครับดีตั้งนานที่ hea ที่ไหนได้เราทำมาตั้งดีที่ hea ที่สุดท้ายเฮ้ยมึงทำมาดีเขาทำมาด่ามึงทำมึงทำเขาเขาทำมาดีมนธรรมดาใช่ปะแบงปล่อยเดินกลับเองเลยดีกว่าไปพี่เปาไปพี่ไปหาทักมาเลเร็วหาเรือไม่หรอไปเฮ้ยเจอกันได้ป้าเอออ้าวเนี่ยเสียเวลาเวลาอ่ะ เสียแอร์ทามหมดเอ้ยเจเจเจไอ้ทุระทุระเข้าว่ะวันนี้มีทุระว่ะไปก่อนนะเราไม่ซื้อลอตพี่หนูแล้วหรอซื้อเองดิหานกระหักทำงานทำการดิว่าไงว่าไงว่าไงพี่แมวเออหาซื้อเอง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 เอาได้ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยวเจะแลนด์จอแลนด์จอแลนด์ส่งไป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 ส่งไมีแฟนหล่อมีแฟนหล่อไปส่งไปส่งไปส่งไปส่อไอส่งไปส่งไปส่งไปส่งไม่บอก มีผัวแล้วทําไมไม่บอกเสนเวลาคุยมาลวงมาหลอกให้รักทําไมขึ้นมาดิเอาป้าขึ้นมาดิเฮ้ยมึงตะโกนทำไมไว้ซออะไรจะล่งโมโหอะไหนเขามีตรภาพอ่ะไม่มีหรอไม่มีหรอกมิตรภาพมันแค่ชื่อเส้นสายไอ้ทางไอ้ทางหลวงอ่ะทางหลวงนะเออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วหน่เลือดสอเหนอ่เดือดสอบ้านครับอ๋อเนี่ยจบเลย เราไปส่งเขาไหนที่เดิมเหรอที่เดิมนี่เหมือนจะเคยรู้จักมารถหาซื้อเองนะไม่มีก็เดินแค่นั้นแหละคือที่ผ่านมาคือเขาเรียกว่าอะไรคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วบ้าก็เถิะรีเซตเกมไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปว้าทำมุงทำเผาเรียบร้อยแล้วนะไปส่งทำผมก็บุญละให้เงินไปด้วยหมื่นนึงอะปะสองหมื่นเอะเออสองหมื่นไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนฟังนะสองหมื่นน้ได้เก็บไว้ใช้ชีวิตกับผัวอยู่นะโอเคไหม ขอให้เจริญเจริญนะแต่งงานเมื่อไหร่ก็บอกด้วยอ้าวคุณไม่ไปใช่ใช่ไมไปรักกันนานเด้อรักกันนานนะรักกันนานอะไรเลิกกันแล้วฮะอ้าวโอ้ใช่เหรอครับเลิกกันแต่เมื่อไหร่เรอรถด้วยเฮ้ยเรอรถด้วยเฮ้ยเอ้ยน้องรอรถด้วยเรอรถด้วยเ้าะสรุปสรุปมีแฟนหรือเปล่าครับเนี่ยสรุปมีแล้วแต่ว่าเลิกแล้วเหรอครับเดินหายแล้วคือตอนนี้มีหรือไม่มีครับเอาอะไรอไรกันแน่ครับเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว หนูจะมาหาที่นี่อะค่ะจะอ๋อก็คือก็คือสรุปแล้วว่าคือคุณเนี่ยมีตอนแรกมีแฟนแล้วแต่ว่าเลิกเราก็คือจะมาหาแฟนใหม่ตั้งหลักปักฐานที่นี่เหรอครับอ๋อไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวครับคนนี้นฟิลลี่ครับน่ารักครับอ่อนโยนนะครับเป็นกันเองกันมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วอ๋ออะไรม่น่ากลัวก่อนครับมีแต่คนน่ารักมาฮะเปิดปกปกติดีผมไม่ได้ยินนะหรอผม ใครเล่าอะไรเหรอครับมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับคุณอะไรนะคุณซีเอ็มใครเล่าออกมาค่ะใครอะไรเหรอครับไม่เข้าใจงงไปหมดแล้วเแต่หนูจะไปหาพี่ชายหนูแล้วลืมนัวสาวบ้านด้วยซ้ำลืมตัวสาวันค้าคุณลาไรกันย่าชื่อเออนะชื่อลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์หรอคุณออลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์คือใครเหรอพาไปดูพาพาพาไปเจอได้ไหมไม่รู้เหมือนกันใช่ไม่รู้เหมือนกันครับอ๋อแล้วเป็นพี่ชายคุณเรียกยังไงอ่ะ เขาเป็นพี่ชายแฟนหนูฮะแฟนเอาแฟนหนูแฟนหนูค cin ือใครดีกว่าแฟนหนูช okay. nope> ื่ออะไรดีกว่ออะาะแฟนแฟนเก่าหนูชื่ออะไรพี่ขอรู้ได้ไหมฮะหนูไม่บอกหรอกไม่บอกไม่ได้ผัวหนูชื่ออะไรพี่ขอรู้หน่อยผัวหนูชื่ออะไร พี่มีคนว่าผมมืดผมผิวมืดไหมผมผิวแทนไหมไอ้หนุ่มหนุ่มไอ้เออพี่ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนหนูหนุ่ยออกไปก่อนหนูเอ้ยพี่กำลังตึงอยู่ผัวหนูชื่ออะไรพี่อยากรู้ผัวหนูว่าชื่ออะไรฮะพี่หนูบอกมาหน่อยได้ไหมฮะหนูเลิกกับผัวเมื่อไหร่หนูก็โทรมานะเคป่ะว้าวเนี่ยโทรมานะไอซอเป็นเทียอะไรวะเนี่ยคอมิสคอมิสคอมิสคอเนี่ย ขวดเองอไอซอ,อลอะไรเข้าสี่วะถ,ถ้าหนูหนูผัวหนูจะเอากี่ลิตรหนูจะเอากี่รังหนูก็บอกมาเลย <c oughs> แต่ถ้าหนูมีผัวหนูก็ไปหาแดกตามร้นานทานเอาละหนูเขาคุยเรื่องเบียร์กันหรือเปล่านี่เขาจะเลี้ยงเบียร์กันหรือเปล่าใครกินตามคลองกินตามอะไรพวกนี้สะน้ําก็กินได้กินได้ไม่ตายหรอกไม่เป็นไรหรอกโอ้ห้ากลัวมากเลย ไม่น่ากลัวครับคนนี้นี่น่ารักเขาเป็นกันเองเฟรลี่ครับเฮ้ยมวยโพล่าแดกเหรอเขาเหมือนใบโพล่าเอาสรุปยังไงกันแน่แล้วครับใส่วนองการหรือไม่ไม่แฟนกันเลยครับผมขอแบบเอาแบบตรงๆเลยจากใจแล้วแบบว่าไม่โกหกกันนะครไอซอมึงมาจัดอ่ะวันนี้มึงได้มึงได้จัดอ่ะมึงได้จัดไอซอลได้จัดอ่ะมึงจัดจัดส่วนจัดอ่ะน้องสวจัดไปต่อเลยไอ้ว่าไงน้องว่าไงน้อง ี่ปาวนกมีคนว่าใจพี่มากเลยค่ะรถเลนรถเลนมีคนว่าผมมืดนี่ผมมืดไหมนี่ไม่มืดครับไม่มืดครับคุณช่วยตอบผิแทนใช่ไหมพี่ตอบให้ผมคินใจดีเอาได้ไหมว่าสรุปคุณมีแฟนแล้วหรือยังแค่นูมีแฟนแล้วค่ะมีผัวแล้วใช่ไหมใช่ไปจบเจอกันปไปไปเปาพี่เปาเฮียเสียเวลาต้องนานเฮ้ย ไม่เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ที่ให้เงินตั้งสองหมื่นน้ำตั้งสองขวดมึงเป็นอะไรเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับมึงกูงงเฮ้ย<ว>แม่กูาสานวังดีพาไปซื้อรถรู้จักกันมาสามปีกูไม่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่หรอ,อสองเป็นอะไรอ่อเป็นอะไรเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือมาเดี๋ยวกูไปตามเขามาให้ไม่ต้องเขามีผัวแล้ว ฮัลโหลครับฮัลโหลครับพ่อแม่ครับคุณจะทำชางนี้นะครับเชิญนี่นะครับไปไปไปตอกไปตอกย้ำน้องผมหน่อยไปตอกไปตอกย้ำน้องผมหน่อยครับไปตอกย้ำตังหักดังหนักเลยคับดังหเลยครับขอดังหนักนะครับเอ้าเออตายได้สัก็ดีเขาตุยเรื่องอะไรวะสุดท้ายแล้วเป็นไงสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเป็นไงคุณตุยอ่ะแต่คนเขาดูแลคุณได้ปะเขาก็ดูแลคุณไม่ได้นี่ถูกปะล่ะไปด้วยมันเขาดูแลคุณได้ถ้าผมไหมผมถามแค่นั้นแหละ อ้าไอีกที่รถกูหายอีกรถลบอ้ยแล้วก็ไม่บอกใครจะไปรู้เหรอไหนอ่ะนี่เหรอแฟนคุณนี่ใช่ป่ะครับครับใช่ครับคุณเป็นแฟนเขาเหรอครับใช่ครับอ๋อคุณคุณคุณคงจะรักกันมากเลยสินะตอนไม่มาเลยครต้อนไม่มาเสียงเขาคงจะหล่อผมเยอะเลยสินะคุณชื่ออะไรครับชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไรครับชื่อลูก้าครับอ๋อลูกกาอืม เคผมคผมเป็นแฟนกันนานยังครับเป็นแฟนกันนนครับเข้าใจแล้วอ่าสี่ห้าเดือนแล้วครับอืมผมผมเข้าใจผมเข้าใจทุกอย่างแล้วครับสิ่งที่ผ่านมาเอาเป็นว่าน้ำสองขวดนี่ผมให้คุณนะครับคุณอ่าแบ่งให้แฟนคุณหนึ่งขวดแล้วกันนะครับแล้วเก็บอีกขวดหนึ่งส่วนน้องผมจะกินน้ำใต้ศอกนะครับใช่ครับใช่ครับน้ำใต้ศอกไม่น่าพอน่าจะน้ำใบบุบบดกเลยครับช้ำในกายน้ำใช่ครับอกหักแต่ว่าบอกเมียบอกได้ครับ เอาไว้เจอกันนะครับขอให้รักกันนานๆนะครับมีความสุขมากๆนะครับขอให้โลกวันนี้ใจดีกับคุณทั้งสองคนนะครับเอาแล้วเขาเลิกกันหรอเลิกไม่มีไม่มีวันครับไม่มีวันเออถ้าเกิดว่าเลิกเมื่อไหร่ก็คอมีนะครับหิวข้าวก็ไลแมงครับอยากได้แฟนก็ไลมาใช่ครับไปรีซอร์ทรสเซนเอ็กทีครับสเต็ทุกวันในยูทูบครับเจอกันเจอกันป้าเจอกันป้าแม่งเสียเวลาเขาชิบหายเดี๋ยวเขารู้สึกด้วย ใช่เหรอมึงมึงเป็นอะไรขนาดนั้นด่ะมาขึ้นมาขึ้นมามึงอินโลอะไรขนาดนั้นวะเขาอุตส่าห์แบบขอความช่วยเหลือผมนะเว้ยเขาบอกไปส่งเฮ้ยมึงขึ้นอะไรอ่ะคือไปส่งได้ไหมทั้งที่ใครก็ไม่รู้จักลูกเต้าก็ไม่ใช่หลานก็ไม่เชิงไม่รู้จักเลยใครอยู่ๆก็มาขอเงินขอเงินไปเปลี่ยนเผ้าเปลี่ยนผมอีกของเราเราทำดีกับเขาเป็นไงล่ะโดนหลอกสูบไปเป็นไงจะเป็นยังไงโดนหลอกสูบไปเป็นยังไงโดนหลอกแดกไปเป็นยังไงเข้าใจหรือยังมันเป็นยังไง เออไม่เอาไม่เอาสอนไม่จำเ<ข>อย่าๆซ้อมเติมเจ็บจะจำขอซ้ำอีกทีเจ็บพอแล้วพี่โอ้โหเจ็บขอ,อก,การบอกลาคือการเดินออกมาแล้วเหยียบตะปูทำไงอ่ะทีเนี้ยว้าวไม่ได้ทำใจดิวุดเขาเรียกตลาดบ้านกูเรียกวุดพวกวุดเลยทีเนี้ยวุดหมดเลยเจ็บช้ำน,น้ำใจอะไรขนาดนี้ก็ได้เขามีไฟแล้วเขาก็ไปดีแล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะจริงๆ ถ้าเขาดีหลายไอเล่ห้อยก็ได้ไ,ดไม่บอกหะใช่ใเสียงมันเสียงแล้วหน้าไม่เสียใ<แ>จหรอน้องเสียใจเฮ้ยกูไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะเว้ยเี้ยไม่ได้เสียใจหรอกมันแค่เสียความรู้จึกไม่รู้รู้จึกเรื่องอะไรเพื่อนเพราะมันก็ไม่รู้เราก็ขึ้นมาขึ้นมาพี่ขึ้นมา ผมเบลเอารถเอารถให้น้องให้ให้เพื่อนก่อนเฮ้ยเสียมึงจ่อยเลยแล้วเป็นไรบ้างมึงโอเคแล้บ้าปกติปกติเพ่เอ้ยใช่เหรอมึงหาใหม่ได้นะซอเดี๋ยวพี่ช่วยหาพี่ว่างพอดีอะไรไม่อะไรพี่เบลพี่เบลพี่เบลไม่อยู่ใช่ปะผมฮะพี่เบลไม่อยู่ใช่ปะไม่อยู่ไม่อยู่ไปซ้อมไปซ้อมไปซ้อแตะได้โอ้โหรันได้นะรันได้นะรันได้นะทางกูรันเฟินเหลืองรันเฟินเหลืองเนี่ยน้องนี่อยู่แหละเออเออพี่แมวพี่แมวเออนี่ไงมาพอดีเออนี่เจ้าพี่รู้จักว่าเจ้าแมวเซอร์เนี่ย